แต่งงานนะท่านผู้ชม แต่เราไม่มีแฟนเราจะแต่งได้ปะวะ นี่ท่านผู้ชมนี่ อ๋อ เราต้องแต่งงานแล้วก็หา ไอ ดี ก่อนว่าเราจะแต่งกับ ไอ ดี ไหนนะ แต่งมั่วๆเลยเราอะ ต้องมีเงินหนึ่งแสนด้วยถึงสามารถแต่งได้ท่านผู้ชม งั้นเรามา โอเคครับผมขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ก็ช่อง NANO X2 ครับผม และวันนี้จะพามาสอนโหลด จี ที เอ San Andreas บนมือถือ เซิร์ฟ DrankNingnt Roleplay ครับผม เป็นเซิร์ฟแนว Roleplay เอาไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนี่ แต่ซ้ายมือก็เขียนว่า DrankNingnt Roleplay FiveM นะผู้ชมนี่ อันนี้ก็จะเป็นซีซั่นที่สามแล้วหรือเปล่าของเขาทางเซิร์ฟเวอร์เขาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้เราก็จะมารีวิวเป็น อี วี อี พี ที่สี่แล้วท่านผู้ชมนี่ แล้วเราก็เข้ามาก็มีที่เช่ารถอีกเช่นเคยครับผม ระบบเขาไม่เปลี่ยนอะไรนะครับผม แต่ระบบของเขาดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ มีการมีการจัดอันดับ พี วี พี ให้ด้วยนะสำหรับใครที่ต่อยเก่งหรือว่าใช้อาวุธเก่งที่สุดในเซิร์ฟก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ กด N ไปเลย เนี่ยผมนี่ก็จะมีคะแนนแต้มบอกด้วยนะผม ตอนนี้ใครไม่รู้อยู่อันดับที่หนึ่งครับผม มีทั้งหมดห้าอันดับเท่านั้นนะครับผมในเซิร์ฟนี้ คน on ในเซิร์ฟก็ยี่สิบห้าคนถึงห้าสิบคนกันเลยทีเดียวนะผม คนเข้าเล่นเรื่อยๆนะครับ บางวันก็ทะลุร้อยเลยนะผมนี่ แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ผมก็จะมีร้านขายเหล้าขายให้ด้วยนะครับ นี่กด N เพื่อซื้อเหล้าเลยว่ามีเหล้าอะไรขายบ้าง ก็จะมีเหล้าขาวไวน์องุ่นแล้วก็อะไรไม่รู้กันภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกผมก็เบียร์ช้างแล้วก็ลีโอลีโอนี่จะแพงหน่อยนะครับผมคนละตั้งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าหรือร้านเปลี่ยน skin นั่นเองเดี๋ยวผมเปลี่ยน skin เป็น skin ที่สองละกัน นี่ก็จะได้เป็น skin มอสสอนรามอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเท่ๆอย่างนี้เลยดูดิเท่ไหมอันนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารนะท่านผู้ชมกด N เพื่อซื้อเลยครับ ก็จะมีพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์โค้กน้ำเปล่าขายตามนี้คร่าวๆเลยผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายหมวกกันน็อกนะเดี๋ยวซื้อสักอันดีกว่าวะซื้อสีแดงแล้วกันแล้วก็ใส่ท่านผู้ชมดูนะผมกด Y ไป เนี่ยผมเมนูของเปาก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับเหมือนเหมือน FiveM นะเหมือนเซิร์ฟแฟมซิตี้นะท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นค่าสถานะต่างๆครับผมอันนี้ก็จะเป็นความช่วยเหลือต่างๆครับผมส่วนนั้นจะเป็นกระเป๋านะครับ นี่ก็เป็นหมวกกันน็อกของเราก็จะน้ำเปล่ามาสิบขวดพิซซ่าสิบอันแล้วก็มือถือหนึ่งเครื่องครับผมแล้วก็หมวกกันน็อกเหมือนเดิมเลยครับกดใช้ไปเลยนี่แล้วเราก็จะได้หมวกกันน็อกมาเท่ๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมแต่ผมใส่ skin มันเลยอยู่นอก skin นะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับท่านผู้ชมนี่กด N เพื่อซื้อสินค้าได้เลยว่ามีอะไรขายบ้างนะก็พวกมือถือพิซซ่าเบ็ดตกปลากล้องกล่องซ่อมรถผมแล้วก็กระเป๋าเวลหนึ่งเวลสองแล้วก็บุหรี่ครับผมแล้วก็ไฟแช็กแล้วก็หูฟังนะชาแลแล้วก็มีชาแลงครับผมราคาแปดหมื่นบาทสามารถเอาไปงัดล้อรถของเพื่อนๆเล่นได้ด้วยนะครับโคตรสนุกเลยครับผมระบบเซิร์ฟนี้ <coughs> มาแล้วเรามารีวิวเมนูกระเป๋าของเขาก่อนว่าจะมีอะไรกันบ้างไปผมอันนี้ก็จะเป็นค่าสถานะต่างๆครับผมนี่ก็จะเป็นความช่วยเหลือต่างๆครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะอันนี้ก็จะเป็น จี พี เอส จะบอกสถานที่ทั่วไปอันนี้ วี ไอ พี ผมก็ไม่รู้กันครับผมแต่นี่เป็น ไอ ดี ของตัวละครเรานะอันนี้ก็จะเป็นของ donate นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากดไปดูด้วยว่ามีอะไรให้ donate บ้างก็จะมีพวกกาชาปองรถ donate ครับผมแล้วก็ นกแก้วครับผมแล้วก็สุกตำรวจแล้วก็กระชา วี สองครับผมแล้วก็หม้อต้มแล้วก็โอ้ชุดแฟชั่นของเขาค่อนข้างเยอะพอพอสมควรเลยผู้ชมดูดิอ่านอย่างเยอะมากเลยอ่ะอ่านไม่หมดเลยผู้ชมแล้วก็มีวิทยุแก๊งด้วยนะผู้ชมนี่แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็บัตรกล่องสุ่มแฟชั่นเวลหนึ่งครับผมแล้วก็ดอกไม้นะผมเอาไว้ไปขอสาวแต่งงานนะครับแล้วก็กระเป๋าก็มีแบบ donate ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นบัตรแลกไฟบัตรแลกแฟชั่นหมัดไฟนะผมนี่ก็บัตรแลกแฟชั่นหมัดไฟฟ้านะผมแล้วก็บัตรแลกแฟชั่นหัวติดไฟผมเต็มไปหมดเลยครับผมเซิร์ฟนี้ระบบค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะผู้ชมเซิร์ฟพี่ชายผมเองครับพี่ชายผมเป็นแอดมินอยู่ที่นี่นะผู้ชมใจดีมากๆครับผมเขาก็อัพระบบเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมนี่ก็จะเป็นที่เช่ารถนะเดี๋ยวเรากด H เพื่อเช่าเลยครับเราก็จะได้รถมาแบบนี้นะท่านผู้ชมรถเหมือนรถทำความสะอาดอ่ะอันแรกก็จะเป็นสตาร์ทรถครับผมอันที่สองก็เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันครับผมอันนี้ก็จะเป็นล็อกรถนะอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออกแล้วเราก็สตาร์ทรถไปเลยกันท่านผู้ชมนี่มาเดี๋ยวเรามาวิวระบบ จี พี เอส ของเขาดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างครับผมแล้วก็ทับ จี พี เอส ไปเลยเขาก็จะบอกสถานที่เราไปงานถูกกฎหมายแล้วก็งานผิดกฎหมายนะสถานเราก็เคยรีวิวไปแล้วนะผมอีกสาม อี พี ที่ผ่านมาแล้วก็รีวิวหมดแล้วผมก็นี่งานถูกกฎหมายก็พวกงานเก็บหอยเก็บส้มฆ่าไก่และเนื้อไก่ครับผมแล้วก็ขุดเหมืองเก็บแอปเปิลงานอาชีพเก็บผักครับผมแล้วก็งานไปทำงานนอกโลกครับผมแล้วก็งานฆ่าวัวแบบใหม่นะแล้วก็งานขุดเพชรขุดพลอยรายได้ดีครับผมแล้วก็งานเก็บแอปเปิลมาใหม่ครับผมแล้วก็งานช่างไฟนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำงานอืมงานอะไรดีเอ่ยงานเขาเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราจะพาไปทำงานอาชีพเก็บผักกันดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดทำงานเก็บอาชีพเก็บผักเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงานเก็บผักเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมกว่าจะมาถึงดูดีรถคันนี้อย่างช้าเลยท่านผู้ชมขับแค่สี่สิบห้าสิบเองแล้วก็เราก็ขี่ขึ้นเขาด้วยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็ลงมาตรงลงจากรถครับผมแล้วก็วิ่งมาตรงวงสีแดงให้วงหายไปก่อนนะท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งมาในตรงพุ่มที่มันสีแดงๆแล้วก็กด N เพื่อเก็บผักเลยครับนี่ก็ผมนี่ก็กำลังทำการเก็บผักอยู่ผมก็จะมีท่าทางในการเก็บประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลอดสีเขียวๆหรือว่าอักษรบอกว่าตอนนี้เราเก็บได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะผู้ชมนี่ก็จะทับถ้าเราเก็บครบหนึ่งร้อยก็คือเสร็จแล้วนะผู้ชมเราก็รอมันเก็บจนครบไปเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็ได้แปดสิบแล้วแฮมแฮมนี่นะผู้ชมแล้วเราก็ได้รับผักมาเป็นมะเขือเทศบวกหนึ่งแล้วผู้ชมแล้วเราก็กด N เพื่อเก็บต่อได้เลยผู้ชมเราไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปที่อื่นเลยนะเราสามารถเก็บอยู่กับที่ได้เรื่อยๆเลยนะครับดูดีระบบโคตรดีท่านผู้ชมเซิร์ฟ DrankNingnt of Roleplay นะครับผมนี่คน on ในเซิร์ฟยี่สิบคนบวกบวกไม่ลดเลยนะครับท่านผู้ชมเมื่อเมื่อวานก่อนคน on ตอนตีสองก็สี่สิบห้าสิบคนเลยนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับนี่แล้วเราก็ได้รับมะเขือเทศมาอีกเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนี่กดให้มาเก็บต่อเลยแล้วเราเก็บสักสามลูกแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำพาไปรีวิวงานอีกแล้วก็ค่อยพาไปขายที่ตลาดนะครับ โคตรชอบท่านผู้ชมเซิร์ฟนี้ ระบบดีมากๆนี่ ดูแบบจอโล่งๆท่านผู้ชมนี่ วิวบนเขาค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะครับนี่ ตอนนี้เราก็ได้มะเขือเทศมาเป็นสามอันนั้นนะผู้ชมป้ายเดี๋ยวเราไปเจอที่จุดทำงานต่อไปเลยครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้แล้วก็มาถึงที่ทำงานเก็บแอปเปิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วเราก็กดลงรถไปเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็วิ่งมาตรงจุดวงแดงๆให้วงมันหายก่อนอันดับแรกฟึบนี่แล้วเราก็กดวิ่งมาตรงนี้ครับผมแล้วก็กด N เพื่อเปลี่ยนชุดทำงานนะครับ นี่แล้วเราก็จะได้ชุดทำงานมาแบบนี้แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกอย่างกระโจนเลยท่านผู้ชมแล้วเราก็วิ่งมาตรงต้นแอปเปิลอย่างนี้นะครับผมแล้วก็กด N เพื่อเก็บแอปเปิลเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะมีท่าทางในการเก็บประมาณนี้ผมเราเก็บกี่ลูกก็จะมีแอปเปิลเข้าแบบเต็มหลังอย่างนี้ระบบแม่งโคตรดีนะท่านผู้ชมดูดิโคตรล้ำอ่ะ นี่ดูดิต้นแอปเปิลก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะ กระโดดเขย่าเขย่านะดูดิ อืมเดี๋ยวตอนนี้จำนวนแอปเปิลก็ต่อลูกในต้นก็จะมีกี่ลูกเขาก็จะบอกจำนวนตามนี้เลยนะเห็นไหมนี่ก็จะมีวันตอนนี้เหลือสิบสองลูกแล้วเราเรารีบเก็บก่อนเดี๋ยวเราเก็บไม่ทันเพื่อน ตอนนี้เราก็ได้แอปเปิลมาหนึ่งลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมเห็นปะอยู่ในหลังเราเนี่ย <laughs> ระบบโคตรดีอะ ระบบดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะผม ต้องมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมเซิร์ฟ Dark Knight City ครับผม เซิร์ฟผมก็จะเปิดเร็วๆนี้ท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆกันนะผม ตอนนี้เราก็ได้มาทั้งหมดสองลูกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเก็บอีกสักลูกแล้วก็ไปทำหางานอื่นเราทำกันดีกว่าว่าจะมีงานอะไรกันบ้างนะครับงานเซิร์ฟนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับนี่ ดูดิ แต่งแบบค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับมีกองฟางด้วยดูดิ โอเคครับผมไปนี่ถ้าใครอยากกลับไปชุดเก่าก็ให้วิ่งมาตรงจุดเดิมท่านผู้ชมนี่วิ่งมาแล้วก็กด M เพื่อเปลี่ยนชุดกับชุดเดิมนะ นี่แล้วก็จะได้ชุดเดิมอย่างนี้แล้วก็มีแอปเปิลล่องหนติดหลังเราอยู่หนึ่งลูกนะท่านผู้ชมไปแล้วเราไปจุดที่ทำงานต่อไปเลยครับ เออท่านผู้ชมก่อนจะไปเรา ก่อนเราจะไปทำงานสถานที่ต่อไปตรงนี้มันเป็นที่อะไรนะกด N เพื่อแปลรูปแอปเปิลด้วยเหรอ เรามีอยู่อ่ะอ๋อเราต้องไปเริ่มทำงานแล้วเก็บแอปเปิลเราถึงเราต้องมาเอานำมาแปลได้นะครับท่านผู้ชมไปเราไปเจอที่สถานที่ทำงานต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงานเก็บหอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็กดลงรถมาอย่างนี้เลยนะครับเฮ้ยแอปเปิลยังติดหลังเราอยู่เลยท่านผู้ชมดูดิ <laughs> ไปแล้วเราก็วิ่งมาตรงหอยแล้วผมแล้วก็กด N เพื่อเก็บหอยเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะมีท่าทางในการเก็บหอยเหมือนเก็บผักเลยนะครับท่านผู้ชมดูดีก็อยู่ริมทะเลนี่เดี๋ยวผมลองปรับภาพแบบสวยๆให้ท่านผู้ชมดูนะนี่ โคตรสวยอะดูดิ น้ำก็เหมือนจริงแต่คอมผมไม่มาอย่างเงี้ยคอมผมมันแหลกนะท่านผู้ชมเราต้องซื้อคอมใหม่ก่อนนะทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี สิบห้าบวกนะครับท่านผู้ชมดูดิ แม่งโคตรสวยแต่คอมผมมันสเปคไม่ถึงอะท่านผู้ชมเราต้องหาเงินเก็บตังค์รับโปรโมทเซิร์ฟไปเรื่อยๆแล้วก็ เก็บตังค์ซื้อคอมนะครับท่านผู้ชม นี่แล้วผมก็จะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่าระบบมันเป็นยังไงระบบเซิร์ฟนี้โคตรดีเลยนะครับ ตั้งแต่ผมได้มาผมยังไม่เจอบั๊กนะท่านผู้ชมไปแต่เราไปรีวิวสถานที่ทั่วไปกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรกันบ้างไป โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานที่จุดแรกที่เราเลือกที่มานะเป็นร้านซื้อรถนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่หรือว่าร้านขายรถเองนะท่านผู้ชมผมว่ารถคันนี้มันช้าไปเราต้องมาหาซื้อรถใหม่ซะแล้วท่านผู้ชม เนี่ยผมแล้วเราก็กดลงรถมาเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็วิ่งมาตรงนี้แล้วก็จะเขียนว่าร้านขายรถนะรถยนต์นะแล้วก็ กดทับ บี วาย เพื่อซื้อรถนะผม บี ยู วาย Car นะ นี่ผมก็จะมีพวกรถจักรยานยนต์รถเก๋ง รถออฟโรดรถตู้รถอุตสาหกรรมรถสปอร์ตขายให้หมดขายเต็มหมดนะผมแล้วก็พวก รถ เอ็น จี วี ราคาสิบล้านก็มีนะผมราคาค่อนข้างแพงพอสมควรเลยนะไอ้คันนี้แรกที่ราคาถูกๆนี่คือรถอีป๊อปนะผมเดี๋ยวเรากดเพื่อซื้อเลย นี่ครับผมแล้วตอนนี้เราก็ได้รถอีป๊อปมาแล้วนะท่านผู้ชมแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ผมกระดาษเรียกรถนะแล้วเราก็กดเฮฟเรียกรถเลยนะครับผม นี่ครับผมแล้วเราก็ได้รถอีป๊อปมาแล้วท่านผู้ชม เราก็กดสตาร์ทรถไปเลยนี่โคตรแรงโคตรซิ่งหมอบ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 ไปเลยท่านผู้ชมไปแล้วเราไปเจอสถานที่ต่อไปเลยครับ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดสถานที่ที่เราเลือกจะเป็นจุดที่สองก็คือ ตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะท่านผู้ชมนี่ก่อนที่เราจะไปเข้าตลาดนะเราเรากด N เพื่อล็อกรถก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราโดนขโมยรถได้นะครับถ้าไม่ล็อกนะ นี่ก็จะเป็นแก๊งนะแก๊งสีเขียวผมไม่รู้ว่าแก๊งอะไรเหมือนกันนะหน้าตลาดก็จะมีที่เช่ารถนะท่านผู้ชมนี่ แล้วเราเข้ามาในตลาดรถเราก็จะเจอผู้ชายหุ่นตัวดำๆนี่ยืนอยู่อย่างนี้ท่านผู้ชมแล้วเราก็กด N เพื่อดูราคาตลาด ตลาดโลกได้เลยนะครับ นี่ผมเนื้อวัวก็ราคาสามสิบบาทนะครับเนื้อแต่ราคาของในตลาดก็จะบอกประมาณนี้ถ้าผมมีปลาฉลามขายด้วยนะแต่ต้องไปตกปลาที่กลางทะเลนะท่านผู้ชม อี พี หน้าผมอาจจะพาไปทำก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับนี่ของราคาตลาดโลกก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนี่สำหรับใครที่ไม่มีใครให้คนให้ต่อยก็มาสามารถซ้อมต่อยกับ เอ็น พี ซี ได้นะครับดูเห็นไหม ดูผมต่อยดิกดเขาเมาส์รัวๆนะท่านผู้ชมเสียเวลามากแล้วไปรีวิวกันดีกว่าไป มาร้านแรกก็จะเป็นร้านขายปลาทะเลนะท่านผู้ชมร้านที่สองก็จะเป็นร้านขายหอยนะท่านผู้ชม ร้านนี้น่าจะเป็นร้านขายแร่หรือเปล่าใช่ครับผมร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายแร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายแมงกะพรุนนะท่านผู้ชมนี่เดี๋ยว อี พี หน้าไปทำงานพาไปทำแมงกะพรุนด้วยท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายส้มนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นร้านขายแอปเปิลนะเรามีแอปเปิลอยู่เราเราขายแอปเปิลไปดีกว่าไป มันติดหลังเราอยู่เนี่ย นี่อ้าวแอปเปิลเรายังไม่ได้ลืมไปว่าเรายังไม่ได้ไปเอาไป process นะ นี่ก็เป็นร้านขายแอปเปิลเหมือนกันทำไมมีแอปเปิลสองอันนะ นี่เราไม่มีแอปเปิลอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อวัวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านขาย เนื้อไก่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นร้านขายไม้นะอันนี้ก็เป็นร้านขายผักนะเรามีผักอยู่แล้วเราขายเลยเรามีมะเขือเทศด้วย นี่ลูกละสามสิบบาทเรามีสองลูกเราก็ได้เงินมาหกสิบบาทนะครับท่านผู้ชม โคตรดีครับของราคาเซิร์ฟนี้ไปแล้วเราไปเจอกันสถานที่ต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ทางเซิร์ฟนี้เขาเวลาจะนอนเตียงมันไม่ต้องเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับผมอยู่หน้าโรงพยาบาลเลยท่านผู้ชมก็จะมีห้องอย่างนี้นะแล้วก็กระโดดเข้าไปในประตูเลยท่านผู้ชมอุ้ยสะดุดล้ม นี่ผมนี่ก็จะมีเตียงให้นอนอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมเต็มไปหมดเลยนะ แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้นะผมหัวเตียงแล้วเราก็กดเองเพื่อนอนเตียงนะครับ นี่แต่ตอนนี้เลือดของเราเต็มเราไม่สามารถนอนได้นะครับท่านผู้ชมนี่เตียงของเขาก็มีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ หน้าโรงพยาบาลก็จะมีร้านขายพิซซ่าด้วยผมแล้วก็ที่เบิกรถแก๊งสำหรับหมอนะแล้วก็กระดาษเรียกรถนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นถุงเงิน ถุงเงินของใครเอ่ยถุงเงินเวลาเงินอ๋ออะไรเขาเรียกอะไรวะ อืมเงินเดือนของแพทย์หรือหมอนั่นเองนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟของหมอนะท่านผู้ชม นี่แต่โรงพยาบาลก็ไม่มีให้เข้าไปนะครับ ก็จะมีแต่ข้างนอกนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันสถานที่ต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายที่เราจะมารีวิวนะท่านผู้ชมนี่ก็เป็น อืมสถานที่แต่งขอแต่งงานแฟนหรือว่าใครมีแฟนอยู่ในเซิร์ฟนี้ก็พาแฟนมาแต่งงานในนี้ได้ผมกด H เพื่อเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับผมนี่แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็เราวิ่งมาตรงนี้เลย จุดพิมพ์ทับแต่งงานท่านผู้ชม แต่เราไม่มีแฟนเราจะแต่งได้ปะวะ นี่ท่านผู้ชมนี่อ๋อเราต้องแต่งงานแล้วก็หา ไอ ดี ก่อนว่าเราจะแต่งกับ ไอ ดี ไหนนะแต่งมั่วๆเลยเราอะ <laughs> ต้องมีเงินหนึ่งแสนด้วยถึงสามารถแต่งได้ท่านผู้ชมงั้นเราไม่สามารถแต่งได้นะโอ้โหท่านผู้ชมดีระบบแม่งโคตรดีท่านผู้ชมดูดีมี สำหรับงานแต่งใครเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็จะมีแขกให้นั่งด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนนู้นก็จะเป็นจุดหย่านะครับท่านผู้ชมดูดีสำหรับใครที่เลิกกับแฟนหรือว่าเลิกกันภายในเกมก็สามารถมาหย่ากันในนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ระบบแม่งโคตรดีครับท่านผู้ชมป้ายเดี๋ยวเราจะไปสอนโลกกันแล้ว ตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงพิธีตอนลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แอปที่เรามีคือแอป แอป A แล้วก็แอป อาร์ เอส File นะครับผม สามารถหาดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับ อันดับแรกเรากดครับแอป อาร์ เอส เอ แซด เอ เลยนะครับ เข้าไป แล้วเราก็เลื่อนมาหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ นะครับ ดาวน์โหลด แล้วก็เข้าไปที่ เอ พี เค ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ผมจะโหลดเป็น เอ พี เค ตัวเต็มสี่นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดอันบนสุดนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จนี่อย่าเพิ่งกดเปิดนะครับ ถ้ากดเปิดไปมันก็หลุดอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงไฟล์ของ Data และ โอ บี บี นะครับผม นะครับแล้วเราก็กดเสร็จไปครับ นะครับ Data เราถ้าเป็นถ้าใครเป็น Android สิบเอ็ด ให้กดไปหนึ่งครั้งครับผม แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับ เพราะว่า Data ต้องของ Android ต้องถ้าคัดลอกไปใส่มันจะไม่ได้นะครับ มันต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับผม ถ้า Android สิบ สามารถกดคัดลอกแล้วไปใส่ได้เลยครับ นี่ครับ แล้วกดคัดลอกที่แตกไฟล์เสร็จปุ๊บเข้าไป แล้วกดจุดสองจุดตัวบนครับ แล้วไปที่ Android Data ครับผม แล้วก็วางเลยครับ Data นี่จะลงไวมากครับผม นะครับ เรากดจุดสองจุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดกลับ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปเอา โอ บี บี นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดรูปตา แล้วก็กดคัดลอกครับ คัดลอกครับ แล้วก็ Android แล้วก็ โอ บี บี ครับผม แล้วก็วาง นะครับ ผมจะลงซ้ำนะครับ ผมเคยลงไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ลง โอ บี บี เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็ลง โอ บี บี เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็กดเข้าแอป อาร์ เอส เลยนะครับ นี่นะครับ กดเข้ามาแล้วก็กดเข้าที่เก็บข้อมูลภายในเลยนะครับ แล้วเข้าไปที่ Android Data นี่ครับ แล้วก็รอมันโหลดไปนึงนะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาไฟล์ com rockstar game ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับ แล้วก็เข้าแฟ้ม แล้วก็ เอส เอ เอ็ม พี เลยนะครับ แล้วก็กดตรงด้านล่างสีเหลืองเนี่ยครับ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนชื่อนะครับ เข้าไป แล้วกดเฉพาะครั้งนี้นะครับ นี่ครับ แล้วผมจะแก้ไขเป็นชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้เหมาะสมนะครับ ไม่ดูน่าเกลียดนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า เอฟ ซี เอ็กซ์ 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 นะครับ แล้วก็กดขวามือเพื่อเซฟนะครับ โอเคครับ แล้วก็กดใช่ไป โอเคครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ